สบายดีสบายดีพี่น้องเมื่อนี้สิพาพ่อแม่แล้วก็ไอ้ไอ้น้องแล้วก็พี่น้องที่ว่ามาแต่ไกลไปกินปลาปลาบ่มีกระดูกะสนหรือว่าปลากระดูกอ,อ่อนอทางบรหัรบริบเตนเนาะมาทำกันเป็นทีมงานทั้งหมด 12- 13คนเนาะเมื่อนี้ต่างอกต่างใจพากันมาก,กินปลาพอบที่สองเนาะ มาเธอหนึ่งแล้วแตอว่าติดใจหอบนี่ก็พากันมาหลายคนพากันออกเดินทางมาตั้งแต่ล่วงล้ำธาเนาะตั้งแต่เวลาเก่ามงตอนเสาร์มาฮอดนานดานก็ประมาณสิบโมงเนาะแล้วมารอทาดานเล่าดานจีนจนกว่าจะผ่านเข้ามาฮอดเคตส,สายแดนจีนเนาะจนพ้นสายแดนประมาณสามโมงพีเนาะก็ถือว่าไฟไหม้เราเขา หิวข้าวแห้งก็เลยพากันมุงนาเข้าไปสู่อาหารนะแต่ว่าไม่ค่อยหูภาษาจีดได้นะแต่ใครได้มีอายมานำเนาะกับน้องสาวมานำเพิ่นหูภาษานะเออมันก็ถามว่าเอาสินฟานบว่าสันส่นซื้อฟานซื้อฟาน,ฟานาจริงบ่มแย่นานะเออเป็นอาหารนี่แหละมีปลากระดูกอ่อนมาสั่น,นเพิ่นก็ได้เลี้ยงอยู่ในตู้แก้วนี่ บางคนหลายๆเนาะฟังความฮิวของแต่ละคนนี่คือจะกินคนละโต๊ะใดเลยแต่ว่าก็บาดมาทำราคากิโลหนึ่งลอยซาวยวน่าสันโอ้ยเอาตัวเดียวก็ได้ที่เขาว่าสันกิโลหนึ่งก็ปลาก้ะไปเกินขีปกับประมาณกิโลละสามแสนเนาะเอาสองสามกิโลซะก่อนว่าสันอ่เา่เคยเห็นเนาะ แต่ละคนก็นบ่เคยเห็นปลาเนี่ยข้าพเจ้าก็บ่เคยเห็นคือกันปลาแน่เนี่ยปกติอยู่ห้วยอยู่ห้องเนาะตามห้องห้องเมืองอยู่ตามกลางในกลางหน้าอยู่บ้านเฮาก็มีแต่ปลาขอบปลากัง้งปลาเสด็จทา่านั้นแหละเนาะแต่ว่าปลานี่ข้าพเจ้าก็บ่ฮู้ชื่อเนาะผู้ใดฮู้ชื่อก็คอมเมนต์มาในเด้อปลานเนี่ปลา,าทะเลปลาบูมิกระดูกหรือว่าปลากระดูกก่อนเนาะกินได้หมดโตเลย กินได้หมดเลยเนาะทั้งกระดูกทั้งหัวทั้งหางกินได้หมดประชันเจะคล้อ,องมันก็จับเอาตัวหนึ่งเนาะไปทําเมนูจุ่มปลารประชันเนาะเป็นเมนูจุ่มปลาตัวนี้ก็หลังจากนั้นก็พากันมานั่งรอทารอทาเซฟเนาะเซฟจีนเผ็ดปรุงแต่งอาหารก็นั่งโซกันอยู่เลยก็นั่งโซอันนะา อางที่อย <c ười> ู่ในตัวเนี่ยเขาเจี๊ยดจากไหนมาสัตวเขาจะเอาไฟใส่บอลไหนเนาะเหตุจากไหนมันหอดมาสัตวเฮ้ยเรเคยเห็นในบ้านเราเนาะข้าวหนึ่ง่นมาเปิดให้เบิ่งนั่นอายออกโอ้ยมันก็ชิฮอดมันก็ชิซุกบ่อบมาสัตวลมกันอย่างไรเนาะต่างคนต่างผู้หูต่างคนก็ต่างเคยมาคนเคยมาก็พุ่นยังนั่งลมแขกอยู่เนาะ ใส่ความ่วนจากไอโหดมาสั่นเต่วว่าเตา่นอยู่ใส่เพื่อนเอาเสืองไว้เนาะ,ะเซฟเพิ่นก็มาอนามัยทำความสะอาดอาามมยสามสะอาดให้เขาเนาะแขกต่างดาวเขาต่างแดนมาเยี่ยมมายำมากินเขาอยู่หออยูหานเต็มที่ <M> มันว่าสองโ <2 S 2> ต๊ะกนได้เอาเ,อเข้ามาก็ได้สุดนี่1สิบสองสิบสามคนเนาะมาสุดแล้วในโต๊ะเดียว <laughs> มาโซนีนี่สองโต้ nhau เลยตัวพนักพามาใส่หนึ่งสักก้อนนะเออหนึ่งสักก้อนอฟ้าป๊กไว้นะฟ้าก็เป็นเอกลักษณ์พอสมควรเบิ่งไปเบิ่งมากก็คือกุ๊บใส่หัวเขาย่างเกี่ยวเขาอะนะเนาะอ่าไม่ได้ล่ออะไรมาเลย,เยล่อละฮหลังจากนั้นเพิ่ก็น,นำซุปหมดทอกใส่เนาะฝนโปร๊ะโปร๊ะโปแห้งสมควรไอ้น้ำมันกะ โดยความหิวเนาะของแต่ละคนก็ลยว่า,าจัดไปเ,เต็มทีตอนกินก็นเลยบริถ่ายว่าความหิวเนาะพี่น้องความหิวโมปานีไปประจกักผักประจักปลากินเข้าไปเต็มทีแล้วกินเข้าไปกับผักกันยางหลาอยางหลาะแล้วครกับเท่านั้นแล้ว,ลว,ลว,นนลวชิมียังเนาปะปอไม่เอาไปกินปลากินปลาแล้วก็คับพี่น้อง โอกาสหนาะค่อยพอกันใหม่เนละ้อบอ,บอตินเนาะบอตินแดนงามมาสัน,นอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศถ่ยหุปถ่ยหอยตามลักสายแดยนเนาะโอกาสหนาะพบกันใหม่บอตินแดนงามค่อยมากินใหม่เสีย